วันนี้น้องเคนจะมาทำกระทงขนมปังนะครับ
แล้วดูท่านั่งสิ นั่งดีๆสิครับ
ขอโทษครับแม่
อ่า มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
แก้ว
แก้วน้ำ มีอะไรบ้าง
ขนมปัง
ขนมปัง แล้วก็มี
กรรไกร
กรรไกรอ่า
กรรไกรต้องอยู่ใน
แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ความดูแลของ
อันนี้ นี่เป็นอะไร อันนี้เอามาทำเป็นกาวใช่ไหม เพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อน
ถ้ากรรไกร ถ้ากรรไกร เด็กๆจะทำนะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับเด็กๆเพื่อนๆยังไม่ได้อาบน้ำนะครับเพื่อนๆ
เอานั่งเรียบร้อยครับ อ้าวนี่ ต้องรีบทำใช่ไหม เพราะว่าเราต้องตักขนมปังใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แล้วครับเพื่อนๆครับ
เอาขนมปังมาหนึ่งแผ่นแบบนี้นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะครับที่เราทาน แล้วก็แก้วน้ำง่ายๆเลย เอาปั๊มไหนแม่ดูสิ
ใช่
กดปั๊มให้เป็นวงกลม เดี๋ยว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 ดูให้ตรงก่อนครับผม ดูขอบโอเคไหมอ้าวเลย
ไม่ไม่โอเค
ดูดีๆลูก เห็นไหมขอบด้านนี้ยังไม่ไม่โอเคเลยอ่ะ กดลงไปแน่นๆนะ กดลงไปแน่นๆแบบนี้ ฟึบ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 เขย่านิดนึง ปึ๊บ แตนแตนแตนอุ้ย
เพื่อน
ขนมปังหาย
ใช่แล้วเพื่อนเพื่อน
ขนมปังหายไปไหนเนี่ย อยู่ไหนอะ ขนมปัง
ไม่เพื่อน
เอาเร็ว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 เดี๋ยวไม่มีแดดนะ
อ่ะ
ต้องรอนะครับ
นี่ครับ
รอตากแดดอีกนะครับ รีบทำก่อนนี่ มันก็จะออกมาเป็นวงกลมแบบนี้
วงกลมวงกลมวงกลมอันใหญ่ วงกลมวงกลมวงกลมอันใหญ่
แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ ตัดนะครับ
แม่ลูกขอตัดหน่อย
อ่ะ ส่วนที่เหลือตัดปุ๊บ
ขอตัดหน่อย
ปุ๊บ เป็นแบบนี้ ตัดให้ได้สี่ชิ้น
ครับ <laughs>
เอาดีๆนะ ดีๆนะ
เดี๋ยวเราจะตัดได้ ที่
ระวังโดนมือตัวเอง เห็นไหมไม่สวย ตัดไม่เข้ากลางเลย นี่ แบบนี้ แบบนี้ ตึ๊บ อันนี้เราเอามาทำ เป็น อย่างนี้ได้ เป็นขอบกระทง อันนี้วางไว้ก่อนนะ
ใช่แล้วครับทุกคน
นั่งเรียบร้อยสิลูก
ครับแม่
นี่ แผ่นที่สอง
ใช่แล้ว
เราก็จะเอามาตัดแบบนี้ อันนี้แม่จะตัดเองนะ เพราะต้องใช้กรรไกร
ทำไมอ่ะ
ใช้กรรไกร
ทำไมแม่ตัดเองแล้ววะ
กรรไกรมันจะ บาดมือลูกเลย
ถ้าจะตัดกรรไกรต้องอยู่ในดูแลของผู้ปกครองนะครับ
จะเอาเป็นเป็นอันเล็กอันใหญ่แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ แต่นี่แม่จะเอาเป็นอันใหญ่ ไหนดูลองดูสิ
วงกลมไปเลย
โอ้โอ้ แบบนี้
ไม่ไม่ต้องแบบนี้นะ
เอาอันเล็กๆดีกว่าไหม
ลูกว่าอันใหญ่ๆนี่แหละดีกว่าโค้งโค้ง
ไหนดูสิ
โค้งไป แบบนี้
เอาอันเล็กดีกว่าลูก อันเล็กสวยกว่าไหม
อันใหญ่สวยกว่าอีก
เอาอันใหญ่ เอาอันใหญ่แล้วอ่ะ
แหลมคมด้วย
เอาติดทากาวแล้วครับ
ครับ
อันนี้ของแม่ฝนจะใช้เป็น สาคู เพราะว่าอยากกินสาคูพอดี ก็เลยกวน กวนเป็นสาคูเหนียวๆ ก็มาติดกัน เอามาใช้แทนกาวเนาะ
ใช่
อ่ะลูก
กาวดีกว่า
กาวไม่ได้หรอก กาวปลากินได้ไหมอะลูก
รอเล่น
ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งมันก็ได้ แป้งมันมากวนเป็น เป็นแป้งเปียก เป็นแป้งเปียกแล้วก็มาติด
เป็นกาวได้ด้วยเหรอ
นี่ก็เป็นกาวได้ลูก มันเหนียว ถ้าเหนียวมันก็ใช้เป็น เป็นกาวให้มันติดกันเฉยๆ
เม็ดฝักคูมันติด
แม่กลัวจะไม่มีแดดเนี่ย ก็เลยรีบทำ เพราะเราต้องตากไว้อย่างน้อยสองชั่วโมงให้ขนมปังแห้ง ยิ่งแห้ง ยิ่งแข็งเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะมันจะได้ลอยได้นานๆครับ มันจะไม่จม
ใช่ไหมครับทุกทุกคน
อ้าว ทีนี้ลูกติด
โอเคไหม
ติดแบบนี้ ติดแบบนี้
ได้
อ่ะ กดไว้ก่อนนะ กดไว้ อ่า กดไว้ก่อน เดี๋ยวแม่ตัด แม่ทากาวให้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ลูกกดไว้เนาะ นี่อีกแผ่นหนึ่ง จริงๆใช้แค่สองแผ่นนะ แต่นี่เมื่อกี้แม่ฝนตัด อันเล็กไปแล้ว แล้วน้องเคนจะเอาอันใหญ่ ก็เลยต้องตัดใหม่ให้เขา อ่า ถ้านั้นนะเรา
ดูดิ
ใช่เนี่ย เราอาจจะหาถ้วยหรืออะไรมา ทำเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เราจะได้ไม่ต้องกดทับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะติดเอง เห็นไหมครับ
ครับ
โอเค
มันเหนียวไงครับทุกคน
เอาไหมทาไหม ทาไหม
ทาทาทา
ลูกอยากทาเองไหม
อยากทาเอง
อ่ะ ทาด้านข้างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จับมือก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวชิ้นต่อไปแม่ให้ลูกทำเอง อันนี้ อย่างนี้ ทาด้านข้างแบบนี้ ไหน
แล้วก็เอาออกมา
โอเคอ่ะทีนี้ อันนี้เท่ากันไหมโอเค ชิ้นใหญ่
ชิ้นเล็ก
รีบกิน ยาย ถูกแล้ว เอาเร็วทาด้านข้าง
โอเค อันนั้นชิ้นใหญ่กว่า
มันเท่ากันนะลูกแม่ตัดแบ่งแล้ว
ดูดิ อยากกินสาคูอ่ะตักกินได้ไหม
มีอยู่มีอยู่ในหม้ออันนี้ไม่กินครับอันนี้แม่เอามาทานนี้ทา กระทง
ถ้าเป็นกาวมันเหนียวไง
ใช่
เหนียวเหมือนกาว
มีอยู่ในหม้อที่กินอ่ะ
โอ้โหย
นี่เราก็จะติดลงไปแบบนี้นะครับ เอาเดี๋ยวครับ
ตักไม่ได้สักทีนึง
อะไร ตักไม่ได้แล้ว
ใช่
เนี่ย ตอนนี้มันก็จะนิ่มๆหน่อยเพราะเดี๋ยวเราต้องรอตากแดดมาช้าอยู่ แม่ทำเอง
ตักไม่ได้แม่ ตักไม่ได้ ตักไม่ได้สักทีหนึ่ง
นี่ไง
อย่างนั้นเหรอ
ง่ายๆเห็นไหม
สาคูมันเหนียวมันก็เลยไม่ติดหรอ
มันเหนียวเหมือนกาวไงกาวเหนียวแบบนี้ไหมครับ
อืม
เหนียวไหม
เหนียว
เออ แล้วกาวมันกินได้ไหม
กินไม่ได้
อ่าแล้วสาคูกินได้ไหมพอดีที่บ้านมีสาคูอยู่อันนี้สาคูต้น
กินได้
สาคูต้นจากธรรมชาติเลย นะ
แม่ไม่ทำมัวตัว
แล้วก็
มัวตัว
ไม่มั่วตัวนะนี่ไงเดี๋ยวแม่จะให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้จะเอาไอ้นั่นมาครอบเป็นดอกไม้
ไม่ใช่อันนู้นอีกอีกอีกอันนึงลูกอันนู้นเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ทำเผื่อไว้ เผื่อพี่แพนไม่มี ไม่รู้พี่แพนทำหรือยัง จริงๆของน้องเคนมีแล้วแต่วันนี้ มาทำให้เพื่อนๆดูกันเผื่อเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ทำกระทงไม่รู้ว่าวันนี้จะทำแบบไหนดีเย็นนี้ ทำกระทงแบบไหนนะ
ผมติด แม่แม่นั่นมันเล็กแล้ว
ไม่เล็กมันเท่ากันลูก
แล้วแบบพวกนี้ลูกออกมาตัด ตรงกลางแล้วเป็นแบบ ตุ๊บ ลูก
นี่หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้
เอานี้มาเฉียบเป็นกัน
ทำอีกชั้นหนึ่งไหม
แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ เอาตรงนี้ให้มัน ตึ๊บ แล้วก็เอานี้มาปิดทับไว้ ไปแบบนี้ ตึ๊บ จรวดจรวด จรวดแต่ว่ายังไม่ได้ทากาวนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มอันดับแรกฝาคูเป็นกาว อันดับแรกฝาคู่เลยกาวกาวกาว
เอาให้แม่ก่อน
ได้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 
ถ้าไม่มีแดดนะ ก็ต้องเวฟ ใส่ไมโครเวฟ ใช้ความร้อน ร้อนมากที่สุดเลย ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ถ้ามีตู้อบก็ใส่ตู้อบได้เลย
ร้อนไหม
ร้อนสิลูก มันจะทำให้ มันจะทำให้ขนมปังแข็ง
ผมทำไว้นะครับ จะแปะนะครับ กระทงกระทง
นี่นะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ กระทงขนมปังเห็นไหม
แต่ลูกจะเป็นจรวดกระทงขนมปัง
แล้วเดี๋ยวเราก็ จะติดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเนาะ ดีไหม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วแม่ ลูกจะทำ